นี่มาตัวใหม่แล้วมันกำลังเข้ารังดูเฉยๆเห็นไหม มาแล้วเห็นขนอาหารมาแล้ว
พี่เจนี่ด้วย ขนอาหารมาด้วย
รู้ละ มีตัวเข้าละ
นี่
มีอีกไหมดูรอบๆที่มีมดเดินมาอีกไหม
ของแย่ไปเลยไม่ขึ้นมา
อย่าไปแย่เลยลูก ดูซิแถวๆนั้นมีจะมีมันขนอาหารมาอีกไหม
ที่เหมือนเห็นแถวนี้
มันก็เดินไปหาอาหารจากหลายๆที่แล้วเข้ามาเก็บสะสมในรัง
แล้วสูง รู้จังด้านในมีอะไร แล้วอยากตัวเล็กทั้งหมดไปส่องดูด้านใน
ก็ต้องแปลงเป็นแอนท์แมนป่ะ
ใช่ เริ่มจับซิมันแข็งไหม
แข็งไหมลูก
ก็แข็งนะ
แข็งเหรอ
แข็งลองจับเบาๆสิ
เหรอ
เรารู้ว่ามันแข็ง
มันปวกทำรังเลยอ่ะ
แข็งนะเฮ้ยไปตัวมาแล้ว
อืม ไหนดูสิ มันมีมันมีทั้งหลายตัวดูตัวนี้ มันวิ่งมาแล้วมันดูว่ามันจะเข้ารังเนี่ยไหม
มัน
ไปไหนละ
นี่ไง
วิ่งละเดี๋ยวดูดิมันจะเข้ารังไหม
มันเข้ารังอยู่แล้ว
มันจำได้บ้านมันอยู่แล้ว เข้าเข้ามา เข้าแล้ว
อืม
<laughs> เพราะว่าตกเย็นแล้วกลับบ้าน
เฮ้ย
ตกเย็นแล้วกลับบ้านนอนดีกว่าใช่ไหม อื
เจ๋ง
ม
ทำไมทำไมไม่ถ่ายไปตรงรังนู้นด้วย
หมดละ ทางโน้นไม่เห็นสวยเลย
รังนู้น <laughs>
ทางนี้สวยกว่า
มีอีกรังด้วยเหรอ
ไปได้แล้วไป
รังไหนอ่ะ ไหน
ทำไมก็ตื้นๆไงหลังตื้นๆไง
ไหนรังตื้นๆไหน
ก็ที่ไอเดียชี้ให้ป้าดูไงลูก
ยังมองไม่เห็นนะ
ก็ที่ไอเดียชี้ป้าป้าดูไงลูก
อ๋อ ถ้าเดินมาไม่รู้เลยนะเนี่ยด้านในนี้มันน่าจะ
อืม
อู้
มันกัดนิ้วนี่มีตัวมาแล้ว น่ะมันเดินไปไหนแล้ว
อุ้ยอีกตัวนึง
นั่นนั่นเห็นไหมอยู่เลย เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
เขารู้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
อุ้ยเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
เจ๋งอ่ะอันนี้สวยไหมอ่ะ
อืม ไม่รู้มีแล้ว
มันคิดว่าสวยไหม
อืม
ไม่เคยเห็นรังมดเลยอ่ะ
อืม
มันทำมาจากอะไรเนี่ย
เศษดินนะลูก เห็นว่า
มันมันน่าจะมีอะไรสักอย่าง
ทาน
ถ่ายลึกๆก็ได้เห็น
ได้แค่นั้นแหละ
เพราะเพราะรังมันลึกมาก